สวัสดีค่ะแอดวานเองนะคะ ก็ยังอยู่กับเรื่องไข่มุกเคียงบัลลังก์ค่ะ ตอนนี้เวอร์ชั่นละครนะคะ ก็โอ้โห บทละครอโลฮามากเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้ มีให้เราวิเคราะห์นะคะ แล้วก็ให้เกิดความเดากันว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะ ตอนนี้ไฮไลท์นะคะ ที่แอดวานจะมาพูดถึงวันนี้ก็คือ ใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังใต้เท้าซือคะใต้เท้าซือหลินนะคะ ในเรื่องไข่มุกเคียงบัลลังก์นั่นเอง ตอนเนี้ยนางเอกของพวกเราถูกส่งไปยังไอ้ท่าเรือซือผิงค่ะ เพื่อบรรเทาสาธารณภัยเนาะและนางก็ได้ใช้สติปัญญาอย่างเต็มที่เลยนะคะ นางไม่เพียงแต่แก้ไขสถานการณ์ในที่ท่าเรือซีผิงได้เท่านั้น แต่นางยังขอแบบว่าขอให้ฝนนะคะ คือขอให้ฝนทั้งหยุดทั้งตกนะคะ ได้ตามต้องการเลยคือประสบความสำเร็จด้วย แล้วก็สร้างตัวตนของเธอขึ้นมาในฐานะทูตเทพหางมังกรค่ะ เพื่อที่จะแบบให้เข้าใจคือนางอ่ะมีจุดประสงค์ก็คือนางอยากจะเข้าใจว่า พิษในร่างกายของฟางจู่ผู้ชายที่นางรักเนี่ยคืออะไรแล้วนางจะรักษาได้อย่างไรนะคะ เอาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วแววความ happy นะคะ ความมีความสุขในตอนจบเริ่มมาละเพราะว่าใช้พลังเหนือธรรมชาติในการรักษาให้นะคะ ทีนี้จักรพรรดิตี้ฉีเนี่ยก็เลยขอร้องให้ไห่ซือเนี่ยไปนำเทพหางมังกรมาให้ได้ค่ะ โดยเขาก็มีความหวังว่าเทพหางมังกรจะสามารถช่วยฟางจู่ได้นะคะ เช่นเลือดของเทพหางมังกรอาจจะทำให้พิษต่างๆในร่างของฟางจู่หายไป แล้วก็อาจจะบวกนะคะ รวมทั้งไอ้นั่นด้วย รวมทั้งไอ้สัญญาพันธสัญญาปอซีนะคะ ก็อาจจะหายไปด้วยก็ได้ค่ะ อุ้ยมาแล้วนะคะ มารีบๆแล้วค่ะ นี่ไห่ซือของพวกเรานะคะ ด้วยความที่นางเป็นนางเอกค่ะ นางก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างที่นางอยากจะทำนะคะ นางก็เลยสามารถที่จะพาเทพมังกรมาได้ด้วย แล้วก็กลับมาค่ะ <laughs> พากลับมานะคะ แต่ระหว่างทางกลับมันก็ไม่ได้ราบเรียบค่ะ เพราะว่าเจ้าอ๋องฉางนะคะ ก็ได้ส่งลูกน้องมาคอยสกัดสกัดสกัด ซึ่งไอ้ตรงนี้มันไม่เหมือนกับนิยายต้นฉบับแล้วนะคะ เราก็ดูในเวอร์ชันละครให้เพลินๆไปค่ะวันนี้อ๋องฉางส่งแบบโอ้โหนักฆ่ามานะคะไม่ต้องสงสัยเลยค่ะมาเพื่อที่จะหยุดให้ได้ เพราะว่าไม่มีใครต้องการที่จะให้ฟางจู่รอดนะคะ เพราะฟางจู่เหมือนเป็นมือขวาค่ะของตี้ฉุยนั่นเอง เพราะฉะนั้นจะล้มตี้ฉุยให้ได้ก็ต้องหักนะคะ หักแล้วก็บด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 ให้ละเอียดสำหรับแขนขวาของตี้ฉุยก็คือฟางเจี้ยนหมิงหรือว่าฟางจู่นี่เองค่ะ ทีนี้เนี่ยอ๋องฉางมันไม่ต้องการให้ตี้ฉุยได้พบหรือว่าได้พลังอะไรจากเทพหางมังกรแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือมันก็สั่งไปเลยค่ะอ๋องฉางว่าต้องฆ่าไห่ซือให้ได้นะคะฆ่าให้ได้ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ อ๋องฉางเนี่ยก็คือก่อกบฏคือกบฏแล้วล่ะเรียกว่าเป็นกบฏเลยละกันในเวลาเดียวกันนะคะซึ่งแอดบอกแล้วตรงนี้มันก็ไม่เหมือนในนวนิยายต้นฉบับหรอกคือในต้นฉบับเนี่ยเขารอค่ะเขารอจนกระทั่งไห่ซือนะคะนำเทพหางมังกรมาสู่ เมืองหลวงนะคะได้เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่อันนี้ไม่ค่ะตามทางเลยนะคะในเวอร์ชันละครคือเริ่มเลยค่ะ กำจัดตั้งแต่กลางทางเลยเพราะว่า เขารู้อ่ะเขารู้แผนของไหซือนะคะแล้วก็คนอื่นๆคณะของไหซือล่วงหน้าด้วยแล้วก็เลยไปสกัดกั้นได้นะคะซึ่ง ในเวลาเดียวกันเขาก็ปล่อยให้ฟูอี้นะคะนำกองกำลังของเขาไป จัดการนะคะแต่ก็เห็นได้ชัดว่าอ๋องฉางเนี่ยล้มเหลวค่ะแล้วก็คือในละครนะที่แอดเห็นก็คือล้มเหลวอ๋องฉางล้มเหลวแล้วก็ฟูอี้ก็ถูกจับนะคะโดยจางเฉิงเฉียนค่ะจากนั้นภาพนะคะในจอมันก็ตัดสลับไปที่แคว้นหูคูค่ะซึ่งตอนนี้ฟางจั่วอิงนะคะก็สามารถที่จะโค่น ตัวลั่ว ลงไปได้แล้วนะคะก็โดยความช่วยเหลือของท่านอาหรือว่าท่านลุงของเขาเนี่ยค่ะที่เป็นทูตฝ่ายขวานั่นแหละก็คือสามารถที่จะขึ้นครองหูคูได้นะคะดังนั้นเนี่ย ฟางจั่วอิงก็เลยมีข้อเสนอแนะที่ดีๆนะคะที่แบบว่าทุกคนต่างก็ลุ้นค่ะต่างก็ผลักดันให้เขาไปบุกเลยไปบุกตาเจิ้งนะคะแต่ว่าฟางจั่วอิงก็คือเอ้ยไม่ดีมั้งเพราะว่ามีข่าวลือว่าตอนนี้ไหซือได้แบบเทพมังกรเข้าไปในต้าเจิ้งแล้วทีนี้คนในโนโวแลนด์ตอนนั้นเขานับถือเทพหางมังกรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการที่จะไปลุกลานต้าเจิ้งเนี่ยไม่เป็นผลดีแน่เลยเพราะว่าต้าเจิ้งมีเทพอยู่ค่ะก็เลยไม่ไปนะคะต้าเจิ้งก็รอดไปค่ะแต่ในต้าเจิ้งเราเห็นแล้วนะคะในเวอร์ชันละครเนี่ยถึงแม้ว่าอ๋องฉางจะถูกจับไปแล้วก็ตามค่ะแต่ก็ไม่ได้มีวี่แววว่าเรื่องราวลึกลับมันจะเสร็จสิ้นนะคะเพราะว่ายังไม่มีใครจับผู้อยู่เบื้องหลังได้จริงๆเลยตอนนี้มันมีคนที่ลึกลับมากโผล่ขึ้นมาค่ะก็ชื่อว่าใต้เท้าซือนะคะหรือว่าชื่อเต็มเขาคือซือหลินนั่นเองตัวตนของบุคคลนี้ก็ลึกลับมากเลยนะคะแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยเขาก็คือปฏิสัมพันธ์ไปกับหลายคนเลยค่ะแล้วก็ครั้งหนึ่งเขาก็เคยคุยกับอ๋องฉางด้วยนะคะไม่ เขาพูดว่าเขาอ่ะไม่ใช่คนที่จะชนะตัวลั่วนะแต่เขารู้แผนการทั้งหมดของอ๋องฉางนะคือคนเนี้ย คือใครนะคะคนนี้เป็นคนของใครล่ะไอ้ใต้เท้าสื่อเนี่ยมาค่ะเราวิเคราะห์กันนะคะแอดวานวิเคราะห์ว่ายังไงก็ตามเขาจะต้องดึงเอาจุดที่สำคัญที่มันเป็นจุดที่เป็นความลับที่สุดแล้วเปิดออกมาทุกคนเซอร์ไพรส์หงายท้องไปเลยนะคะจากในนิยายต้นฉบับมาก็คือคนที่อยู่เบื้องหลังจริงๆจะต้องสนิทมากๆกับฟางจู่ค่ะซึ่ง แน่นอนว่าตอนนี้อ๋องฉางถูกจับไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นใต้เท้าสื่อหลินเนี่ยน่าจะเป็นสายเป็นอยู่ที่อยู่ฝ่ายของอ๋องอี้ค่ะ อ๋องอี้ก็คืออ๋องที่ก่อกบฏตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยนะคะ แต่ถึงแม้ว่าอ๋องอี้จะสิ้นพระชนไปแล้วก็ตาม แต่ว่าก็ยังมีคนจำนวนมากเลยที่อยู่ภายใต้กองกำลังของเขานะคะ แล้วก็ยังต้องการที่จะสานต่อปณิธานของอ๋องอี้ก็คือโค่นล้มราชวงศ์ไอตระกูลฉู่ที่อยู่เป็นราชวงศ์ของต้าเจิ้งนะคะ ซึ่งก็ทำให้การลอบสังหารตี้ฉีมันก็เลยยังคงอยู่ค่ะ แม้ว่าคนนั้นนะที่เราสงสัย คนนี้นะที่เราสงสัย คนโน้นนะที่เราสงสัย คือถูกจับกุมถูกกำจัดไปหมดแล้ว แต่ก็ยังมีคนมาลอบสังหารตี้ฉีอยู่นะคะ นี่ใครอะถามอีกละแอดถามใครอยู่เบื้องหลังของซือหลินหรือว่าใต้เท้าสื่อนะคะสำหรับแอดแล้วเนี่ยแอดคิดว่าต้องเป็นเฉินเซาจื่อค่ะ เซาจื่อจะต้องมานะคะทำไมแอดถึงวิเคราะห์ว่าอย่างนี้นะคะ เหตุผลข้อที่1ก็คือแอดคิดว่าเป็นเซาจื่อเนี่ย เพราะว่าในงานต้นฉบับจริงๆแอดหวานเคยเล่าไปแล้วในไฮไลท์เมื่อวันก่อนนะคะ ว่าจริงๆแล้วอ่ะเซาจื่อคนนี้แหละเป็นคนร้ายค่ะ เป็นคนร้ายที่ถูกซ่อนไว้อย่างสุดลึกนะคะในนิยายเรื่องนี้เลยแล้วต่อมาเนี่ยในนิยายต้นฉบับเมื่ออ๋องฉางถูกตัดสินโทษไปแล้วนะคะ ก็คือเขาก็เข้าไปแทงค่ะ เอาดาบนะคะ เข้าไปแทงตี้ฉุย แล้วในที่สุดเนี่ยฟางจู่ตายแล้วก็ตี้ฉุยก็ตายค่ะ เสียชีวิตไปเลยนะคะ ซึ่งทั้งคู่เขานั้นมีความสัมพันธ์ที่แยกไม่ออกกันอยู่แล้ว ซึ่งพวกเรารู้นะคะ แล้วเหตุผลข้อที่2ที่แอดวานวิเคราะห์ว่าต้องเป็นเนี่ยเซาจื่อก็คือ ยังจำได้ไหมคะ ตอนที่ฟางจู่แล้วก็ไหซือค่ะ เคยไปที่ชายหาดเนาะ ไปที่ชายหาดแล้วมีฉากหวานๆอยู่กัน2คนน่ะ ไปก็มีคนนะคะ นักฆ่าเต็มเลย ไปจับกุมแม่ของฟางไหซือค่ะ แล้วก็ข่มขู่ไหซือนะคะ แต่นางก็ปฏิเสธที่จะใส่ร้ายฟางจู่นายของนางค่ะ แล้วก็เกือบจะถูกคนที่เป็นนักฆ่าไปเนี่ยลากนางลงทะเลนะคะ แต่ว่าก็คือตกลงไปในทะเลนั่นแหละ แล้วก็ฟางจู่ของพวกเราก็กระโดดลงไปช่วยอย่างที่ไม่ลังเลเลยค่ะ และมือสังหารที่รอดชีวิตนะคะ คนดังกล่าวเนี่ย เขามาคุยกับนี่ไง มาคุยกับเป็นคนของอ๋องฉางก็จริง แต่ว่ามีฉากที่มาคุยกับเซาจื่อจำได้ไหมคะ ทำให้พวกเรามีเครื่องหมายคำถามขึ้นที่ระหว่างคิ้วเลยว่า อ้าว ทำไมถึงมาคุยกับเซาจื่อ นี่แหละค่ะ เซาจื่อนี่แหละจะต้องเป็นตัวแปรนะคะ ที่แอดหวานคาดว่าทางเวอร์ชันละครจะต้องเอามาค่ะ จะต้องเอามาจาก นิยายต้นฉบับนะคะ เพราะว่าตัวนี้คือถ้าเป็นตัวโกงนี้ทุกคนคือเซอร์ไพรส์มาก เพราะอยู่กับฟางจู่มานานมากเลยนะคะ สุดๆค่ะ แล้วก็ต้องเศร้าจื่อนี่แหละที่คอยแบบส่งนะคะ เป็นสายให้กับอ๋องฉาง ไม่อย่างนั้นอ๋องฉางจะรู้ได้ไงว่าไหซือไป ไปนำเทพหางมังกรมาจะเดินกลับทางไหนมีคนเท่าไหร่นะคะ แล้วขบวนมีการตั้งขบวนยังไงคือไอ้ความรายละเอียดพวกนี้มีแต่เศร้าจื่อคือมีแต่คนของฟางจู่เท่านั้นที่จะรู้ค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่เบื้องหลังของใต้เท้าซือนะคะใต้เท้าซือหลินเนี่ยก็แอดหวานว่าไม่ต้องสงสัยหรอกแอดหวานว่าต้องเป็นเนี่ยแหละคือหนึ่งต้องเป็นคนของอ่องอี้ที่เคยก่อกบฏนะคะแล้วก็ต้องเป็นเซาจื่อนี่แหละแอดว่าเขาน่าจะต้องเอามาจากนิยายต้นฉบับนะคะจุดนี้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเดี๋ยวพวกเราก็ต้องมาคอยลุ้นแล้วก็ติดตามกันในเรื่องไข่มุกเคียงบัลลังก์ค่ะตอนนี้แอดหวานก็คิดว่าหลายๆท่านคงมีกำลังใจดูต่อจนจบไม่ต้องปิดตาดูนะคะอีก2วันค่ะละครเรื่องนี้ก็จะจบแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูตอนจบไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับ episode นี้แอดหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ